โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับซึกินะครับ ก็วันนี้ ก็ ทำอะไรเดีย ไม่มีอาหาร คือของในการทำอาหารคือผมไม่มีเลยเว้ย จริง คือแบบ ไม่มีอะไรเลย ดูนะ คือดู เนี่ย แม่งมีแค่16ไอ้ดอกเนี่ย มีแค่16แล้วไก่แม่งก็มีแค่เนี่ย36แล้วดูไก่731ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย คือวันนี้ เราจะไปเก็บ ไอ้เจ้าดอก ไอ้สีเหลืองนี่กัน กับ ดอกอัญชันนี่กัน ก็ กดเข้ามุมขวาครับ ก็มุมขวามุมขวาแล้วก็ ไปที่ อันไหนวะ ตรงนี้สักอันแหละจำไม่ได้แล้วก่อนตรงไหน ผมก็จะเข้าไปหานะครับ หาใน เอสนะครับแผนที่ของเรานั่นเอง ผมทำตั้งไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้หา ก็ เหมือนกับว่ามันจะอยู่รอบๆนี้เลย ผมก็จะวิ่งเลยตอนนี้ วิ่งเก็บกันนะครับ ไม่มีแบบเพิ่มเลือดแล้ว หมดแล้ว โอเค เก็บหนึ่ง แล้วก็วิ่งรอบๆนี้เลย เพราะมันจะอยู่ตามๆนี้ วิ่งเก็บได้เลยนะเนี่ย เจอแล้วสอง เจอแล้วสาม เฮ้ย เจอแล้ว อุ้ย เจอกล่องด้วย
A chest full of valuables and a trove of potential clues.
คือผมยังสำรวจไม่หมดเลยอะทุกคน เอาไปทำ quest คือแบบไม่ได้สำรวจโลกเลยอะ โอเค เข้าตรงนี้เสร็จใช่ไหม ตรงนี้มีกี่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอก ตรงนี้2 โอเค เก็บมาแล้ว จะมา โซนไหนก่อนดีวะ เฮ้ย อย่าก่อน โอเค มาโซนไหนก่อนดีวะทุกคน เอาโซนนี้ก่อนนะก็ได้นะ โซนนี้ ก็วิ่งออกมาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ โอเค ถึงบ่อน้ำ ไป เฮ้ย แบบนี้ต้องยิงเปล่าวะ ปัง ตายหมด เหมือนว่าข้างหน้ายังมีไก่นะ จำได้ จำได้เห็นไหม บอกแล้วจำได้
Take it easy.
อันนี้หนึ่ง เก็บ เหมือนมันจะมีอีกใช่ไหมข้างบ่อน้ำอ่ะ มันจะเป็นโซนอยู่ ตรงไหนวะ เป็นโซนข้างบ่อน้ำ บริเวณนี้ บ่อน้ำเล็กใช่ไหม บ่อน้ำเล็ก บ่อน้ำเล็ก
Things are about to get dicey.
ก็ ข้างบ่อน้ำเล็ก ขอให้ใช่ โอเค เจอทำไงต่อวะ ข้างบ่อน้ำเล็กแล้วก็สวนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม น่าจะตรงนี้เยอะสุดแล้ว ถ้าได้ดูมาแล้วก็หาง่ายด้วย ไปเมืองหลี่เย่กันเถอะทุกคน วิ่งหาเลยวิ่งหาเลย เดินข้ามยังไงวะ โอเค ตอนนี้
It's gonna set us back a
ก็วิ่งกลับไปเรื่อยๆเลย
Easy.
เอา แต่งมาเลย
Treasure. One way to draw your target out of hiding.
โอเคได้มา 2 เจมว่ะทุกคน ต้องวิ่งเก็บอีก ยังไม่พอ คือต้องสำรวจไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย โอเคเจอละเจอละ
Take it easy.
ตอนนี้เรามี 41 อันกับอีก 74 อัน คือเป้าหมายของเราก็คือ 100 คือเก็บมาได้สัก100ก็พอใจแล้วแหละ
Take it easy. Cha! Take it easy.
ได้กี่แล้ววะทุกคน ผมเก็บเยอะมากเลยนะ มันจะอยู่โซนนี้แหละ ไหนวะ ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้หรอ79 79อัน นี่ปาไป100กว่าแล้วเนี่ย คือได้ยากมาก จริงๆ โอเค เรามาเข้าสู่ตรงนี้ การปรุงอาหาร คือแค่2เมนูเองอะแต่ว่ามันก็จะได้เยอะ พอได้เยอะทีนี้ผมก็ไม่ต้องไปหาอื่นแล้วไง ก็เวลาไปปั๊มตัวละครใหม่ๆ ก็คือใช้อาหารแทนไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัวฮิวมาแทนนะครับ เนี่ย นี่ไง ได้แล้ว แบบนี้สิ 67 อัน ไป น่าได้เพิ่มมา9 โคตรคุ้ม แล้วก็ ต่อไปก็ ไหนอะ ที่ใช้ จะโอมีเยอะๆ นี่ไง ได้เนาะ ใช่ไหม กุ้ง โอเค ได้19 อันเอง เนี่ยหมดเร็วมาก หมดเร็ว จัดๆโอเคครับก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะครับก็ คลิปหน้าก็จะทำการปั้น ตัวละคร อย่าง
It's been getting quite busy recently.
ยี่หลาน นะครับก็จะปั้นยี่หลานละ ก็คลิปหน้าก็จะปั้นยี่หลานครับของยังไม่ครบเลยอ่ะทุกคน ก็จะต้องไปเก็บของแล้วก็ปั้นยี่หลานให้ได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบาย